พาคุณนะครับ ไปพบกับน้องในจังหวัดต่างๆนะครับ อ่า ตอนนี้อีกหนึ่งตัวแทนจากทางภาคอีสาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แชมป์
โอ้โห มาเป็นฉลอมเลยหนูเอาอะไรมาเนี่ย
หนูเอามะม่วงจากชัยภูมิมาฝากค่ะ
โอ้
เมื่อวานที่นั่งกระบะมา
มะม่วงชัยภูมิอันนี้เขาเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ
อันนี้เอามาจากเป็นฟ้าลั่นค่ะ
อ๋อฟ้าลั่น
ใช่จริงๆ อยากเอาหม่ำมามากเลย แต่ว่าฉุกละหุกค่ะ ก็เลยเด็ดมะม่วงข้างบ้านมาให้ก่อน
ก็คือตอนนั้นรีบมาจะรีบขึ้นรถมาเด็ดมาเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้ไหนพูดถึงลุคแรกที่เรามารายงานตัวในวันนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ชื่อลุกว่าชัยภูมิสเวร่า
อ่า
ค่ะ สีชมพูมาจากดอกกระเจียวของชัยภูมิ ส่วนสีเขียวมาจากความเป็นธรรมชาติของชัยภูมิ เพราะว่าชัยภูมิติดหนึ่งอันดับใน ห้า ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ ก็เลยเอามา adapt เข้ากันเป็นดอกกระเจียว แล้วก็เป็นธรรมชาติของชัยภูมิ
อ่าก็เป็นสัญลักษณ์ของชัยภูมินะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เลยในชุดชัยภูมิสุเอล่า
เซร่า
อ่าตอนนี้ และมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆที่ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์เราในไลฟ์สดไหมครับ
ค่ะก็เห็นในไลฟ์สดตั้งแต่ เก้า โมงแล้วก็แอบดูอยู่ค่ะ ตอนนั้นก็คือแต่งตัวอยู่ มีคนบอกว่าชัยภูมิชัยภูมิ หนูก็รอสักครู่นะคะ หนูกำลังมาค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ไหมแก้วด้วยนะคะ ชัยภูมิสุเอราปีนี้มาแน่ค่ะ แล้วก็ฝากแฟนๆเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดค่ะ เพราะว่าปีนี้ ten year anniversary เรามีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอน
และที่สำคัญอย่าลืมโหวตให้ชัยภูมิกันด้วยนะครับ พิมพ์มาได้เลยว่าชัยภู
ใช่ค่ะ
มิ โอเคเป็นกำลังใจให้ไหมแก้วนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในกิจกรรมต่างๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไหมแก้ว
ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดู